นี่จะต้มปลา ใส่ เครื่องใส่เครื่อง ใส่ผักก่อน ยังไม่ใส่ปลานะคะ ให้ผักมันเปื่อยก่อน ไปเราก็จะใส่ปลาด้วยพี่น้อง ปลาโขเข้าไป โขก็บ่ค่อยใหญ่ดอก ทำนี่แหละ รอสักครู่ นี่มาต้มปลา ใส่ผัก นี่จะปรุงเครื่องก่อน ใส่ผงนัว ใส่หน่อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย อันนี้หอม ใบหอมใบหอมเปรย์ แต่เรายังไม่ใส่เราจะใส่ ขมิ้นก่อนนะคะ นี่คือขมิ้น ขมิ้น ให้มันเหลืองหุ่น ไปขาดบ่ได้ขาดบ่ได้ ปลาร้าปลา ของแซ่บของนัว ใส่จัก ทัพพีหนึ่ง ไม่ได้โฆษณาให้นะคะ ไปก็ ผงนัว ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย ปรุงตามใจชอบ น้ำปลาหน่อยนึง ซอสสักหน่อย รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกที ส้มมาเลยจะยายสัก สามหน่วย ให้ยายสามหน่วย ลูกมันใหญ่ ยาย น้อง ไปยายก่อน อืม โกย เดี๋ยวดูสักหน่อย นี่ ใส่ข้าวคั่ว หอม ฉัน ทำกับข้าวแปลกๆกว่าคนอื่นนะพี่น้อง ข้าวต้มปลาค่อย ชอบใส่ข้าวคั่ว คนที่ทำอะไรแปลกๆ อีกทีสิว่ามันเป็นจะได น่าจะได้ที่แล้วนะคะ ไปเราจะใส่ พวกใบ หอมหอมเปลือยเข้าไป หอมผักชีหอมเปลือยเข้าไปกระเยงหน่อยนึง ใบหอม ผักกระเยงก็มีใส่หน่อยนึง พี่เสร็จแล้วนะคะดูท่าทางจะเสร็จแล้วเนี่ย ต้มปลาแล้วต้มบวบหม้อหน่อย ต้มปลาแล้วต้มบวบพี่น้องเอ้ย เหมือนต้มบวบแน่เลย เสร็จแล้วค่ะ ต้มบวบ น่าจะเป็นต้มบวบใส่ปลานะไม่ใช่ต้มปลาแล้วต้มบวบ พี่น้องเอ้ยแล้วเสร็จแล้ว นี่ละค่ะ